ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยก็มารีวิวหรือว่าอัปเดตนะครับ เฮ็ดกรงนกแบบใหม่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็ใส่หัวพัดลมคือเก่าครับ ใส่หัวพัดลมคือเก่า แต่ว่าหั่นใส่แบบริ้วเปๆ ครับ ตุ่มหนึ่งก็ประมาณ 52 53 ริ้วครับ นี่ครับ พี่น้อง เฮ็ดแบบใหม่ครับ เพิ่งทาสีเสร็จ ยังบ่ทันได้ใส่ค้อนครับ ข้างบนนี่ก็สิใส่หัวพัดลมคือกันครับ ข้างล่างก็ใส่หัวพัดลม แต่ว่าตัดวงในออกครับ ตัดวงในออก นี่ครับ นี่สองหลังครับ นะครับ เลยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮ็ดง่ายๆ งบบ่หลายครับ หัวพัดลมก็อันละ 10 บาทครับ สองอันก็ 20 บาท เฮาก็ซื้อเชือกกับลงทุนเหลาไม้นะครับ กับลงทุนซื้อสีทาไม้ครับ มาทา เฮ็ดพอได้ใช้เจ้าของครับ นี่คือข้างบนจะแบบนี้ครับ ใส่เชือกรัดครับ ตัวนี้ เชือกเฮาถักๆ รัด บัดนี้ข้างล่างนี่เฮาตัดครับ พี่น้อง ใส่แบบนี้ครับ ใส่ไม้ครับ เพราะว่าอัดก้นนะครับ อัดก้นแบบนี้คือ คันเฮาใส่หัวพัดลม เฮามาตัดวงในนี่ออกครับนี่ ตัดวงตัวในนี่ออก เฮาก็เอาไม้ใส่แทนครับบัดนี้ ยามนกมันถ่ายมันหยัง ขี้นกจั่งบ่ติดนะครับ ถ้าเฮาใส่แต่หัวพัดลมเลยก็มันถี่ครับพี่น้อง มันถี่ เฮาก็เลยใส่กลยุทธ์แบบนี้ครับ ตัดออกนะครับ ใส่ทั้งก้น ตัดขอบวงในนี่ มันสิมีหัวพัดลมนี่ มันสิมีวงในอยู่ ขอบนอก เฮาก็ขอบนอก มันสิมีนี่ เฮาก็มาตัดออกครับ เฮาก็มาใส่ไม้อัดก้นแบบนี้ครับ อัดตัวแบบนี้ ก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮ็ดใส่แบบนี้นะครับ ก็เหลือแต่สิใส่ค้อนครับบัดนี้ เหลือแต่ใส่ค้อน นี่พัดลมก็ ก้นก็ตัดออกจั่งซี้ครับ เฮาก็อัดเอาแบบ ก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่หัวพัดลมมัน ตัวข้างล่างเฮาต้องให้มีกรงแบบนี้ครับ นี่ขอบนอกที่เฮาเฮ็ดเป็นเจนอยู่แล้วนะครับ ขอบนอก นี่ขอบนี่เฮามาตัดครับนี่ ขอบนี่เฮาตัดออกครับนี่ อันนี้สมมุติอยู่ข้าง เอาตัวนี้อยู่ข้างล่างเลยครับนี่ ตัดตัวนี้ออก ตัดขอบนี้ออกครับนี่ นี่ตัดนี่ เฮาจ่งขอบนี้ไว้ แล้วก็เฮาเอาไม้ใส่แทน สมมุติว่าตัวนี้อยู่ข้างล่างครับนี่ สมมุติตัวนี้อยู่ข้างล่างเนาะ นะครับ ออกมามันก็สิเป็นแบบนี้ครับ พอตัดออกแล้วก็สิเป็นแบบ เฮาจ่งนี่ไว้ ตัดออกมาก็สิเป็นแบบนี้ เฮาก็เอาไม้ใส่แทนครับ ก้นมัน บัดยามนกกี่นกทายมันก็ลอดลงมาครับ มันก็บ่ได้ไปขอนกันแน่นกันอยู่ตะแกรงหัวพัดลม เพราะว่าเฮา ตะแกรงพัดลม เพราะว่าเฮาตัดออกแล้วเนาะ นะครับ พี่น้อง เฮ็ดไว้ใช้เนาะนะครับ <laughs> ผู้อยู่ใกล้สนใจก็แวะมาหาอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยได้ครับ ราคาก็บ่หลายครับพี่น้อง มีทั้งแบบเก่าแบบใหม่นะครับ นะครับ พี่น้อง ราคาก็กันเองครับ ใบละ 300 บาทครับ กรงนกเขา ยังบ่นี่ก็บ่ได้ไปส่งครับ ส่วนมากเขาเจ้าก็มาเอาเอง ก็บ่ได้รวมค่าส่งครับ ใบละ 300 แต่ว่าบัดไปส่งอีหลีมันสิตกใบเท่าใดผมบ่รู้ ค่าส่งเขาเจ้าจะเอาเท่าใดบ่รู้จักครับ ตัวนี้เป็นแบบใหม่เนาะพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งแบบใหม่ก็คือ ไอ้หัวพัดลมแล้วตะแกรงข้างล่าง เฮาตัดออกใส่ไม้แทนครับ แล้วก็เอาเชือกถักเอาครับ ก็รอแต่ใส่ค้อนเท่านั้น นี่คือแบบใหม่ครับ ก็รอแต่ใส่ค้อนเท่านั้น แบบเก่าก็ราคาเดียวกันครับ ตัวนี้ก็ต้อง เฮาเฮ็ดกรงหลายครับ ตัวนี้ กรงนี้ กรงนี้ แล้วก็กรงใน แล้วก็กรงนอกอีก ตัวนี้อีก ตัวนี้รวมเบ็ดเสร็จมันสิใส่กรงอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ประมาณห้าตัว ใส่ห้ากรงนะครับ ตัวนี้ก็เล่นสว่านเจาะครับนี่ ตัวนี้ก็ดี ข้างบนใส่หัวพัดลม ข้างล่างเขาก็ใส่สว่านเจาะ ก็อัดตูด้วยไม้คือเก่าครับนี่ นะครับ พี่น้องผู้เพิ่นเป็นช่างเพิ่นก็เฮ็ดคราวเดียวนะครับ ตัวนี้ใส่เครือ ตัวนี้ก็แบบเก่าครับ แบบผมเฮ็ดแบบเก่า ตัวนี้ใส่ค้อนเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ค้อนเรียบร้อย ตัวนี้ก็แบบใหม่ยังบ่ได้ใส่ค้อนครับ อัดก้นด้วยไม้ แต่ว่าตัดวงในออกเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยนะครับ มาโดยตลอด มื้อนี้ก็ฝนครึ้ม โอ้ ฝนตกรินครับ ฟ้ามืดครึ้มคือเก่า ก็เลยมารีวิวตุ้มนี่แหละครับ อัปเดตตุ้มพี่น้องเบิ่งเนาะ สนใจใบละ 300 บาทครับ ยังบ่ได้รวมส่ง ส่วนมากก็บ่ได้ส่งหรอกครับ เพิ่นมาเอาเองครับ บ่ฮู้ว่าค่าส่งมันเท่าใด มันมารับเองอยู่บ้าน แบบนี้จะเป็นริ้วกลมครับนี่ ตัวนี้ริ้วกลม ตัวนี้ใส่ริ้วเปเปครับนี่ มีแต่ติวครับ เอาติวไม้ไผ่บ้านบ้านเฮานี่ล่ะ เอาแต่ติวมันครับนี่ เอา ส่ำนั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม